สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับขอแจ้งการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับในเดือนกรกฎาคม 64 นะครับจะจัดขึ้น 2 ตอนนะครับมีตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ตอนที่ 1 นี่คือตอนเดิมนะครับซึ่งเคยจัดขึ้นเมื่อปลายปี 63 ถึงเมษายน 64 ที่ผ่านมานะครับเป็นตอนนี้พูดถึงมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่หลากหลายนะที่มองถึงเหตุปัจจัยพื้นฐานต่างๆนะครับแล้วมองถึงโอกาสศักยภาพนะครับที่จะเกิด The Crash ในปี 2021 หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็รูปแบบที่จะเป็นไปเงินฝืด หรือเงินเฟ้อนะหรือจะเป็นอย่างไรอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังนะครับ อันนี้คือตอนที่1นะซึ่งเป็นตอนเก่านั่นเองนะจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 3 กรกฎาคม 64 นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึง4ทุ่มนะครับ3ชั่วโมงเต็มนะ ถัดมาอีกเสาร์หนึ่งนะครับเสาร์ที่ 10 กรกฎาคม 64 เวลาเดียวกันนะครับทุ่มหนึ่งถึง4ทุ่มนะครับเป็นตอนที่2ฮะเป็นตอนใหม่ล่าสุด จะพูดถึงเรื่อง The Great Reset ในทศวรรษ 2020 นะครับการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Debt Deleverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่นะครับ ซึ่งจะเป็นตอนล่าสุดเป็นตอนที่ต่อมาจากตอนที่ 1 นั่นเองนะครับนั้นท่านใดสนใจตอนใดตอนหนึ่งหรือสนใจทั้ง2ตอนนะครับก็ทักเข้ามา ซึ่งถ้าสนใจ2ตอนผมจะลดค่าใช้จ่ายลงให้นิดหน่อยนะครับในท่ามกลางเศรษฐกิจเช่นนี้นะฮะ ต้องแจ้งว่าถ้าท่านพลาดการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ในเดือนกรกฎาคม 64 นะครับผมจะจัดรอบต่อไป จะเป็นสิงหาคม 64 แต่จะเป็นช่วงครึ่งหลังนะของเดือนสิงหาคม 64 นะครับ อาจจะอยู่ในช่วงประมาณสักวันที่ 20 กว่าๆนะของสิงหาคม 64 ก็คือจะห่างไปประมาณ เดือนกว่าๆนะถึงเกือบเดือนครึ่งนะครับนะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599 นะครับซึ่งการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้นะจะเป็นการปูพื้นฐานให้ท่านเข้าใจ นะเหตุผลที่มาที่ไปนะครับและศาสตร์นะที่มองนะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับนะแล้วก็อย่างที่บอกนะการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้ใช้เวลา 3 ชั่วโมงเต็มนะถึงล้นนะตามที่ประสบการณ์นะที่เคยจัดประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์มานะครับ ท่านใดสนใจต้องการรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมในหัวข้อปลีกย่อยในหัวข้อใหญ่ต่างๆในแต่ละตอนก็ทักกันเข้ามา ส่วนตอนที่ทำจากตอนนะครับที่จะทำต่อไปนะที่ถัดมาจากตอนที่2นะก็เรียกว่าตอนที่3นะซึ่งจะพูดถึงว่า นะเมื่อผ่านตอน 1 ตอน 2 ไปนะเราคาดว่าจะเห็นอะไรในปลายปี 64 ถึงต้นปี 65 นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่3เนี่ยผมจะทำออกมานะครับในช่วงเวลานั้นแหละครับคือปลายไตรมาส 4 ของปี 64 หรือล้นเข้าไปใน ต้นของไตรมาส 1 ของปี 65 นะครับนะรอนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ประชุมไปแล้วตอน 1 ตอน 2 นะต้องการจะนะรอตอนที่ 3 นะครับแล้วก็รอนิดนึง วันนี้ผมจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของ Basel III นะครับนะผ่าน Basel III มาแล้ว 3 วันนะครับ เพราะมันมีผลตั้งแต่ 28 มิถุนายน 64 นะครับ ที่จะมีผลบังคับใช้กฎระเบียบข้อบังคับนี้ในธนาคารของยุโรปนะครับ สำหรับธนาคารอังกฤษต้องเลื่อนไปวันที่ 1 มกราคมของปีหน้านะครับ 2022 ผ่าน Basel III มาแล้ว 3 วันนะครับทำไมราคาทองคำยังนิ่งนะทรงๆ ดูเหมือนจะทรุดด้วยซ้ำไป ไม่เกิดการพุ่งทะยานนะครับทำ new high สักทีหนึ่งนะหลายท่านจะสงสัย Basel III คืออะไร Basel III ก็คือกฎระเบียบข้อบังคับนะครับที่ออกมาจาก BIS นะครับหรือว่า Bank for International Settlement นะครับเป็นธนาคารกลางของธนาคารกลางนะครับที่ออกระเบียบข้อบังคับมาเพื่อจะให้ระบบนะครับการเงินธนาคารมีเสถียรภาพนั่นเองมัน Basel III เนี่ยนะครับก็เป็นกฎระเบียบนะที่ออกมานะครับภายใต้คณะกรรมการที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเสถียรภาพนะครับของระบบนะการเงินการธนาคารเนี่ยนะครับนะโดยในข้อบังคับเนี่ยนะครับจะมีผลนะตั้งแต่ 28 มิถุนายนนะครับ 64 ที่ผ่านมาสำหรับธนาคารของยุโรปนะครับและ 1 มกราคมปีหน้านะครับสำหรับธนาคารในอังกฤษอัน Basel III เนี่ยนะครับก็มีการเปลี่ยนข้อบังคับนะหรือว่ากฎระเบียบนะโดยย้ายนะครับให้พวกสินทรัพย์ที่เป็นทองคำนะทองคำมี 2 ประเภท ทองคำที่ถูกจัดสรรนะที่เรียกว่า allocated gold เนี่ยนะถูกย้ายจากที่มันเคยเป็น asset tier 3นะก็คือเป็นสินทรัพย์นะในประเภทที่3นะย้ายขึ้นมาเป็นนะครับ asset tier 1 ก็คืออยู่ในชั้นที่ 1 ประเภทที่ 1 นั่นเองนะนั่นหมายถึงว่าทองคำเนี่ยนะครับมีสภาพนะเทียบเท่ากับเงินสดนะในสภาพที่ 1 ไม่มีความเสี่ยงนะครับส่วนการซื้อขายพวกทองคำกระดาษนะหรือเราจะเรียกว่าทองคำที่ไม่ถูกจัดสรรเขาใช้คำว่า unallocated gold นะเป็นทองคำที่ไม่ถูกจัดสรรเนี่ยนะพวกนี้จะถูกกฎระเบียบบังคับนะนั่นคือว่าธนาคารนะที่ทำการซื้อขายนะพวกไอ้ทองคำนะที่เป็นทองคำที่ไม่ถูกจัดสรรนะ unallocated gold เนี่ยพวกซื้อขายพวกสัญญาทองคำนะครับตราสารอนุพันธ์ทองคำอย่างเงี้ยนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับนะมันมีการเปลี่ยนกฎกติกาคือสมัยก่อนนะไม่พวกธนาคารหรือว่าตัวแทนขายทองคำเหล่านี้นะไม่จำเป็นต้องมีอะไรมาเป็นหลักทรัพย์นะในการค้ำประกันในการซื้อขาย แต่นับ จากการใช้ Basel III นะครับนะพวกธนาคารนะที่ซื้อขายทองคำนะแล้วก็พวกตัวแทนขายทองคำเนี่ยจะต้องไปหาทุนนะซึ่งเป็นระดับที่เป็น asset tier 1นะก็คือสินทรัพย์ประเภทที่อยู่ชั้น1นะที่ไม่มีความเสี่ยงอย่างเช่นเงินสดเป็นต้นเนี่ยแหละครับ มาเป็นตัวค้ำนะครับในการซื้อขายมูลค่าของมันเนี่ย 85% นะก็คือต้องไปหาทุน 85% ของมูลค่าของการซื้อขายจึงจะสามารถทำได้ สิ่งเหล่านี้เองนะครับทำให้ CEO ของ Goldex เนี่ยมองว่า Basel III นะครับจะทำให้เกิดการ บีบคั้นนะครับของสภาพคล่องนะขาดสภาพคล่องและจะสามารถทำให้ ราคาทองคำเนี่ยสูงขึ้นได้นะในปีนี้นะครับอาจจะปลายปีเนี่ยราคาขึ้นไปถึงประมาณ 2,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับดังนั้นเนื่องจากว่า Basel III เนี่ยนะมีข้อบังคับนะที่จะทำให้ต้องเอาหลักทรัพย์ นะครับนั่นก็คือหลักทรัพย์ประเภท สินทรัพย์ประเภทชั้น1นะนั่นก็คือเงินสดเนี่ย นะ 85% ของมูลค่าที่เขา มีการ ซื้อขายไอตัว unallocated gold หรือทองคำที่ไม่ถูกจัดสรรเนี่ย นะไม่งั้นไม่สามารถทำธุรกรรมได้นะครับ นะ และสิ่งนี้จะส่งผลอะไรครับ จะส่งผลให้ไอตัว unallocated gold หรือทองคำที่ไม่ถูกจัดสรรเนี่ยคือทองคำกระดาษตราสารอนุพันธ์ของทองคำเนี่ยกลายเป็นการ ซื้อขายที่มันมีต้นทุนแพงขึ้นนั่นเองนะก็จะส่งผลให้เหมือนกับว่าการเก็งกำไรนะหรือว่าการซื้อขายแบบเนี้ย นะมันจะ ขาดทุน นะมันไม่สร้างผลกำไรให้ผู้ประกอบการนะประเภทนี้นะครับ นะแล้วก็ มันจะเป็นการเพิ่มนะครับนะอุปสงค์ความต้องการนะครับใน physical metal นะครับหรือพวก physical gold เนี่ยหมายถึงว่าพวกโลหะนะครับที่เป็นสิ่งที่จับต้องได้นะอย่างเช่นทองคำแท่ง นะครับ ทองคำที่จับต้องได้เนี่ยนะครับนะเพราะว่ามันจะเกิด liquidity squeeze นะครับและตามมาด้วยราคาทองคำที่พุ่งขึ้นนะนั่นหมายถึงว่า พวกผู้แทนทองคำต่างๆนะต้องไปหาเงินนะครับเพื่อจะมา back นะเพื่อจะมาหนุนนะครับในการซื้อขายทองคำกระดาษนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้ physical gold หรือทองคำที่จับต้องได้เนี่ยมีราคาที่สูงขึ้น แต่คำถามคือผ่านมาแล้ว 3 วันนะหลังจากที่ 28 มิถุนายน 64 ประกาศขึ้นมาทำไมราคาทองคำ มันทรงกับทรุดนะ มันไม่พุ่งทะยานขึ้นไป อาจจะเป็นคำถามที่หลายท่านจะสงสัยนะเอ๊ะทำไม Basel III ประกาศแล้วเนี่ยนะครับผ่านมาแล้ว 3 วันเนี่ยทำไมราคาทองคำยังนิ่ง นะนิ่งกับทรุดด้วยซ้ำไปนะไม่พุ่งทะยานทำ new high นะ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปก่อนนะนี่นะครับอธิบายฟังเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้ว Basel III มันออกมานะการบังคับใช้เนี่ย มันออกมาตั้งเป็นปีแล้วฮะ ก็แบบว่าพวกบรรดาธนาคารแล้วก็ผู้แทนขายทองคำเนี่ย เขาก็วางแผนเตรียมการรับมือไว้พอสมควรนะเพราะฉะนั้นก็คงไม่ใช่ว่าพอถึงวันที่ 28 นะมิถุนายน 64 นะครับนะพอกดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยก็เกิดการนะพุ่ง ทะลุทะยานขึ้นมาก็ไม่ใช่เขามีการเตรียมการมาแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็คงมีการปรับตัวต่อไปนะแล้วกว่าจะได้ใช้ให้เห็นผลจริงๆเนี่ยมันก็คงใช้ระยะเวลาหนึ่งนะ อย่างเรามองเห็นนะครับอย่าง 28 มิถุนายน 64 เนี่ยนะกฎระเบียบนี้ถูกใช้ในธนาคาร นะครับของในยุโรปนะแต่ทำไมธนาคารของอังกฤษเนี่ยนะไปใช้นะในวันที่ 1 มกราคมของปีหน้า ใช่ไหมครับเพราะกฎระเบียบนี้มันไม่ได้เป็นกฎระเบียบที่ บังคับใช้ซะทีเดียวนะมัน อาศัยความสมัครใจนะครับของธนาคารในแต่ละพื้นที่ด้วยถ้ามองเห็นว่าข้อดีของ Basel III เนี่ยมันรักษาเสถียรภาพ นะครับของการเงินการธนาคารเนี่ยนะการใช้ของมันก็คือมันจะลดเรื่องของความเสี่ยงนะของการที่มีซื้อขายพวกunallocated gold หรือทองคำที่ไม่ถูกจัดสรร ซึ่งมันไม่ใช่เป็นการซื้อขายทองคำจริงๆนะมันไม่มีทองคำที่ถูกจัดเก็บอยู่จริงๆ มันเป็นการซื้อขายผ่าน balance sheet หรือบัญชีงบดุลของธนาคารนะที่ซื้อขายทองคำแท่งหรือว่าผู้แทนขายทองคำแท่งเท่านั้นเอง นะแล้วมันสามารถเอาสัญญาเหล่านี้ไปซื้อขายนะครับเปลี่ยนหลาย ลูกค้าได้นะมันไม่ใช่เป็นทองคำที่ถูกจัดสรร ว่า1นะหนึ่งทองคำเนี่ยสำหรับลูกค้า1รายเท่านั้น แล้วมันถูกเป็นความเป็นเจ้าของนะเรียบร้อยแล้ว แต่ไอ้ unallocated gold หรือทองคำที่ไม่ถูกจัดสรรเนี่ยนะมันเหมือนกับการซื้อขายนะครับสัญญาเฉยๆ ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับธนาคาร นะหรือว่าผู้แทนขายทองคำเนี่ย นะมันผู้ที่ไปซื้อไอ้ทองคำกระดาษเนี่ยนะพวก ที่เป็นสัญญาเนี่ยก็จะสูญไปนะก็ไม่ได้ทองคำนะก็สูญไป นะเป็นเพราะว่าทรัพย์สินเหล่านี้มันยังไม่ถูก allocated คือมันยังไม่ถูกจัดสรรไปให้ผู้ถือครองที่แท้จริงนะซึ่งต่างจากไอ้ทองคำจริงๆซึ่งเรียกว่า physical gold ซึ่งเขาจัดว่าเป็นunallocated gold คือทองคำที่ถูกจัดสรรแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาถึงถือว่าพวก allocated gold หรือทองคำที่ถูกจัดสรรแล้วเนี่ยถือว่าเป็น asset tier 1นะคือเป็นสินทรัพย์ประเภทชั้น 1 D1 อะไรประมาณนี้นะครับ นะมีสภาพ คุณภาพมันเทียบเท่ากับเงินสดหรือสกุลเงินต่างๆนะแต่จริงๆถ้าเราพูดจริงๆก็คืออาจจะมีคุณสมบัติที่ดีกว่าในเชิงที่มันสามารถที่จะ รักษาความมั่งคั่งไว้ได้นะสามารถจะ preserve wealth protect wealth ได้ โดยเฉพาะในปี 64 65 66เนี่ยนะครับที่คาดการณ์จากกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติเนี่ยมองความพลิกผันผันผวนของเศรษฐกิจ ซึ่งจะเป็นบวกต่อทองคำนะเพราะว่า กระแสเงินเฟ้อเนี่ยนะซึ่งขณะนี้กำลังถกเถียงกันอยู่ว่าเป็นชั่วคราวหรือถาวรเนี่ยนะอันนี้ยังไม่สำคัญ แต่นักวิเคราะห์ส่วนมากเห็นพ้องตรงกันนะครับว่าเข้าไปในปี 2023 2024 2025 เนี่ย เงินเฟ้อถาวรเนี่ยจะมานะไม่ว่าจะเป็น คุณเดวิดฮันเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจิมริคาร์ดนะไม่ว่าจะเป็นคุณปีเตอร์ชิฟ นะครับหรืออีกหลายท่านนะครับอย่างคุณไมค์มอร์นี่อย่างเงี้ยเป็นต้น นะเพราะฉะนั้น ในระยะสั้นอาจจะเห็นแตกต่างกันนะว่าจะเกิดเป็น Big Crash 40% บวก 50% บวกหรือเปล่า อันนี้เห็นแตกต่างกันได้ในสภาวะที่จะเกิดขึ้นนะหรือว่าจะเกิดเป็น The Bust 80% ไหม นะหรือว่ามันไม่เกิดนะตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับนะกูรูนักวิเคราะห์แต่ละท่านไม่ได้เห็นเหมือนกัน บางท่านเห็นว่าเงินเฟ้อนะครับชั่วคราวเท่านั้นเดี๋ยวก็จบไปนะอย่างคุณจิมริคาร์ดมอง บางท่านก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะชั่วคราวจริงไหมหรือมันจะชั่วคราวบางส่วนหรือมันไม่ชั่วคราวบางส่วนบางอย่างอาจจะ ยาวนานไปกว่านั้นนะอย่างมุมมองของคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นความที่เห็นแตกต่างเนี่ยในระยะสั้นนะครับก็ ไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาสำหรับทองคำ เพราะผมบอกแล้วว่าทองคำเนี่ยให้เรามองข้ามไปที่ระยะกลางและระยะยาว นั่นหมายถึงว่ามองข้ามจากนี้ไป1ปีนะก็คือตั้งแต่กลางปีหน้า 2022 เป็นต้นไป นะแล้วข้ามไปในปี 2023 2024 2025 นะครับไม่ว่าจะเกิด Big Crash 40-50% นะหรือจะเกิด The Bust 80% หรือจะเกิด The Burst 90% คือระบบมัน อั้นไม่ไหว เกิดการระเบิดออกของฟองสบู่อย่างรุนแรง เหมือนในสมัย Great Depression ปี 1929 นะครับ อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยแต่ในระยะกลางและระยะยาวนะที่เรามองเห็น ว่าเงินเฟ้อถาวรเนี่ยกำลังจะมา และ การเปลี่ยนแปลงของ Basel III นะที่มองเห็นว่านะ Physical Gold นะ Allocated Gold คือทองคำที่ถูกจัดสรรเนี่ยถูกยกระดับนะจาก Asset Tier 3 ขึ้นมาเป็น Asset Tier 1 นะเป็นสินทรัพย์นะชั้น 1 D1 นะเทียบเท่าเงินสด แต่จริงๆแล้วผมมองว่าจะดีกว่าเงินสด เพราะเงินสดสามารถด้อยค่าได้ในสภาวะเงินเฟ้อนะครับ แต่ทองคำไม่ด้อยค่านะครับ มันสามารถ preserve wealth protect wealth ของเราได้เองนะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสอดติดตามในช่อง YouTube ช่องArjarnSekนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ